ผมทรงศักดิ์ ตติยรัตน์ ตำแหน่งกำนันตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ ครับตำบลหนองไผ่นะครับมี 12 หมู่บ้าน จำนวนประชากร 7,000 กว่าคน สภาพพื้นที่เนี่ยจะเป็นนอกเขตชลประทาน ปัญหาของหมู่บ้านของตำบลหนองไผ่คือแล้งซ้ำซากหลากมาก็ไม่มีที่เก็บเพราะว่าด้วยโครงสร้างด้วยลำห้วยในตื้นเขินเวลาฝนตกมาเนี่ยก็จะมีน้ำหลากซึ่งก็จะไม่มีที่รองรับน้ำฝนถึงแล้งก็จะไม่มีน้ำที่จะกักเก็บก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะสร้างฝายที่มันชำรุดเพื่อที่จะให้กักเก็บน้ำได้นะครับและหลังจากนั้นก็จะมีการเชื่อมท่อให้เข้าไปคลองกับลำห้วยต่างๆนะครับแล้วก็ทำเป็นคลองไส้ไก่ในกระจายน้ำไปให้เกษตรกรแล้วมันก็จะอ้อมไปไหลลงที่เรากักเก็บไว้ได้ตัวนี้ก็คือการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแหล่งน้ำ นะครับ หลังจากเราได้น้ำอุปโภคแล้วนะครับน้ำเพื่อการเกษตรแล้วเราก็คิดต่อนะครับว่าปัญหาของหมู่บ้านเนี่ยคือซื้อน้ำจากข้างนอกนะครับด้วยราคาที่มันสูงก็เลยมาคิดว่าหลังจากเราเหลือจากน้ำอุปโภคแล้วเราจะไปทำน้ำอะไรนะครับก็มาคิดน้ำเรื่องน้ำดื่มชุมชนน้ำดื่มชุมชนตอนนี้นะครับเราก็จะมี การให้ สมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยนะครับให้ถือหุ้น และตอนนี้นะครับขยายผลไป4หมู่บ้านนะครับแล้วก็มีเงิน ที่บริหารจัดการอยู่ประมาณ 400,000 บาทนะครับสำหรับของกองทุนโรงน้ำดื่ม
เราคือคนของราชา รากฐานของแผ่นดิน เพื่อปวงประชา มีอยู่มีกิน ให้มีความสุข ทั่วหน้ากัน
ผมได้แนวคิดจากพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9ในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็คือน้ำคือชีวิตเกษตรกร ถ้าหากมีน้ำก็จะทำการเกษตรทำน้ำอุปโภคบริโภคนะครับเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพได้หลังจากนั้นก็มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยเป็นพืชเศรษฐกิจพอเพียงให้กับพี่น้องประชาชนได้ปลูกกัน
ภูมิใจ ที่ได้เกิดมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้คนในชาติ ชีวิตนี้ช่างคุ้มค่าเนื้อคำบรรยาย
ผมอยากฝากถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับในการ ที่เราได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้นะครับอยากจะให้ทุกท่านได้ ตั้งใจ ทำงานกับการปฏิบัติหน้าที่การบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน สมกับคำว่าคนของพระราชารากฐานของแผ่นดิน
ดุจดังข้าราชบริพาร รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท รับใช้แผ่นดินและรับใช้ชาติ เพื่อองค์ราชาศูนย์รวมของจิตใจ 132 ปี ที่เราทำงานทูลเกล้าถวาย ให้ประชาชนของพระองค์ยิ้มได้ อยู่ดีมีสุข ทั่วทุกท้องถิ่น เราคือคนของราชา รากฐานของแผ่นดิน เพื่อปวงประชามีอยู่มีกิน ให้มีความสุข ทั่วหน้ากัน เราคือคนของราชา น้อมอาสารับใช้ยาวนาน พวกเรากำนันและผู้ใหญ่บ้าน สร้างรากฐานความเป็นธรรมที่มั่นคง